ก็สวัสดีครับพบกับผม KamiOshiSmile นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกันดีกว่านะซึ่งตอนประมาณบ่ายๆหรือเย็นๆประมาณเกือบประมาณสามโมงเนี่ยก็คือทาง Official ของ บี เอ็น เค เนี่ยได้ออกมาชี้แจงว่าคนที่ greeting กับจูเน่เนี่ยที่กำลังรอ greeting อยู่เนี่ยให้สามารถมาคืนบัตรได้นะเพราะว่าจูเน่เนื่องจากเขาไม่สามารถตอบ greeting ได้จากเหตุผลส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางบริษัทอะออกมาชี้แจงว่าไอ้ที่รอ greeting จูเน่อยู่อะไม่ต้องรอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมาคืนบัตรได้เพราะว่าน้องอะมีเหตุผลส่วนตัวที่จะไม่ตอบแล้วคราวนี้ประเด็นดราม่ามันอยู่ที่ว่าทำไมน้องไม่ยอมตอบ greeting รอบที่หนึ่งและรอบที่สองเพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่ตอบอะไรเงี้ยแฟนคลับก็เลยกลายเป็นว่าเดือดขึ้นมาดราม่าเออทำไมต้องทำแบบนี้คนที่รอเขาก็รอนานนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้น้องเนี่ยถูกดราม่าขึ้นมานะใครที่ฟังตรงนี้ก็ก็คือฝนฝนมันตกอยู่ใช่ไหมก็เอาเป็นว่าก็จะปล่อยผ่านไปนะฮะแล้วคราวนี้ประเด็นมันก็คือคนก็ดราม่าว่าเออทำไมน้องถึงเทแฟนคลับแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้กับ กับวงกับแฟนคลับอะไรเงี้ยซึ่งแฟนคลับบางคนก็แสดงความคิดเห็นว่าเออทำไม เห็นสี่สิบแปดเนี่ยเป็นแค่ทางผ่านหรออะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนออกมาดราม่าว่าทำไมถึง ออกมาตอนนี้ทำไมไม่บอกตั้งแต่รอบแรกอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องรออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ก็เสียใจที่น้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางน้องจูเน่ก็ยังไม่ได้ออกมาให้คำชี้แจงแก่แฟนคลับแล้วก็ Official อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ว่า Official เขาให้เหตุผลว่ามีเหตุผลส่วนตัวที่น้องไม่สามารถตอบได้ซึ่งแฟนคลับเขาก็คิดไปนานาว่าเออสงสัยน้องเขาเทเทแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแฟนคลับก็เสียใจกันนะฮะแล้วก็กลายเป็นดราม่าว่าทำไมน้องถึงทำแบบนี้ก็ จริงๆผมคิดว่าสี่สิบแปดเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นนะใช่ไหมแล้วว่าไม่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น เอ เค บี อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนก็ดังมาจากสี่สิบแปดนี่แหละแต่เขาอ่ะใช้พื้นที่สี่สิบแปดเพื่อไต่เต้าไปแล้วก็กลายเป็นนักร้องนักแสดงอย่างเต็มตัวก็มีนะฮะซึ่งมันเป็นทางผ่านอยู่แล้วเขาไม่ได้เอะอะอะไรกับเรื่องนี้แต่ผมมองว่าเออมันสามารถใช้ไต่เต้าได้แต่คุณอย่าลืมคนที่เคยสนับสนุนคุณคนที่คอย support คุณในวันที่คุณไม่มีใครก็มีกลุ่มพวกนี้คอย support ฉะนั้นคุณก็อย่าไปทิ้งหรือใจร้ายกับคนกลุ่มนี้มากซึ่งมันก็เป็นประเด็นดราม่านะก็น้องก็เลยไอ้แฟนคลับก็เลยน้อยใจเสียใจเลิกติดตามบางคนถึงขั้นแบบแบบว่าแบบว่าขาย photo set ทิ้งเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่อยากติดตามแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่อยากจะติดตาม น้องในด้านภาพยนตร์หรือด้านซีรีส์การแสดงมากแล้วนะน้องเขาแฟนคลับก็เลยประมาณว่าเออเทแล้วกันเทมาเทกลับไม่โกงกันอะไรอย่างเงี้ยก็ซึ่งก็ต้องตอนนี้ก็รอน้องออกมาให้คำตอบนะว่าเป็นยังไงนะซึ่งมันกลายเป็นประเด็นดราม่าสุดร้อนแรงมากเลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะตอนนี้ก็คือผมอัดมันก็ฝนตกอยู่ก็อย่าเอ่ออย่าอย่าอย่าบอกเอ้ยอัดอะไรตอนฝนตกก็ว่างตอนเนี้ยก็เลยอัดตอนนี้แหละก็เลยนั่นแหละก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า